บ้านที่ไรปู่ก็เอากรรไกรเอาอะไรมาทุกทีปู่
เมตตาธรรมค้ำจุนโลก สุขสวัสดิ์วัฒนมงคลขอความสมบูรณ์พูนผลบังเกิดมีกับเอฟซีย่านกทั่วโลกนะคะ
มา มามือเปล่ากันทุกทีค่ะ
ขอให้โชคดีมั่งมีสีสุขกันทุกท่านค่ะ
นี่ไงคะปู่
เอฟ ซี คะวันนี้เป็นวันของขนุนจริงๆค่ะ
สีจำปา
เอฟ ซี คะกลับมาจากหน้างานนะคะ ก็วนอยู่รอบบ้านหลังบ้านนะคะ เกี่ยวกับขนุนเพราะว่าได้กลิ่นเขาโชยมานะคะ เราก็มีขนุนหลายสิบสายพันธุ์นะคะ เอฟ ซี วันนี้ก็เลย
ค่ะ
เอา
หมวกสวยไหมคะป๋า
คลิปขนุนมาฝากค่ะ เอฟซี
สวย
ค่ะ
ได้มาจากไหนย่านกไม่ค่อยไม่เคยเห็นเลยหมวกตัวนี้
<laughs> สีเดียวกับเสื้อเลยเนอะ
อืม
<laughs> น้องลอมนะคะเขา ได้รับความกรุณาจากคุณสมร ยู เอส เอ ค่ะ ได้ฝากหมวกมากับน้องลอมมาให้ ย่านกนะคะ แล้วก็ให้ปู่ด้วยอ่ะ ปู่ก็หล่อเลยนะวันนี้ใส่หมวกหล่อเลยค่ะ ก็ขอบคุณคุณสมร ยู เอส เอ มากๆเลยนะคะ ขอบคุณที่มอบหมวกให้เรานะคะ เป็นสิ่งที่เราชอบมากเลยค่ะ เพราะว่าย่านกใส่หมวกทุกวัน ปู่คมก็ใส่หมวกทุกวัน Very nice I like very much thank you thank you thank you
อ่าย่านกลองเอาหมวกปู่ไปใส่เนี่ย
อ่ะปู่ใส่นั่นแหละ <laughs> ปู่ใส่นั่นแหละค่ะ
อืม
นี่ไง ปู่ใส่แล้วหล่อเลยค่ะ <laughs> หล่อขึ้นมากเลยค่ะ คุณสมร <laughs> ขอบคุณมากๆเลยนะคะ ขอบคุณมากๆเลยที่มอบความร่มเย็น หมวกก็คือความร่มเย็นสัญลักษณ์ของความร่มเย็นให้เราค่ะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะ ค่ะปู นี่ค่ะ ขอบคุณคุณแม่อัมพรนะคะ จากฮ่องกง แล้วก็ เอฟ ซี น้องรอมด้วยนะคะ คุณแม่อัมพรนะคะ ฝากบุญมา สามพัน บาทนะคะ เพื่อไป ติดตั้งพระบรมฉายาลักษณ์นะคะ องค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้า แล้วก็สมเด็จพระพันปีหลวงนะคะ ถวายให้กับวัดนะคะ แล้วก็ เอฟ ซี น้องรอมกับน้องรอมด้วยนะคะ อีก ห้าร้อย บาท ทั้งหมด สามพันห้าร้อย บาท ก็ขอโมทนาบุญด้วยนะคะ เพราะว่าทราบว่ายานกไปทำบุญช่วงสงกรานต์ก็เลยฝากบุญมาด้วย ก็ต้องขอขอบพระคุณและโมทนาบุญด้วยนะคะ ขอบุญนี้นะ จงกลับคืนสู่ เอฟ ซี น้องรอมนะคะ คุณแม่อำพร แล้วก็ เอฟ ซี น้องรอม แล้วก็น้องรอมด้วยนะคะ ล้านเท่าพันทวีเลยนะคะ ขอบคุณโมทนาบุญด้วย แล้วก็ที่น่ารักมากๆ อีกท่านหนึ่งนะคะ คุณสุนันท์นะคะ ขอกราบขอบพระคุณมากเลย บอกว่าปู่คมกับย่านกก็ทำงานหนักมาก ก็เลยส่งเครื่องบำรุงพลังมาให้นะคะ ก็ขอกราบขอบพระคุณมากๆเลยนะคะ ขอบคุณในน้ำใจมิตรไมตรีของทุกท่านเลยนะคะ ที่ส่งมาให้นะคะ จากต่างประเทศนะคะ แล้วก็ในเมืองไทยด้วยนะคะ ก็ขอขอบพระคุณ เป็นอย่างมากเลยนะคะย่านกเกรงใจมากๆเลยนะคะแต่ว่าเอ่อทราบวัตถุประสงค์ว่าอยากจะร่วมบุญเพราะว่าเรามีบุญสัมพันธ์กันแล้วนะคะก็เลยฝากบุญมาก็น้อมรับบุญนี้แล้วก็ย่านกจะส่งบุญนี้ต่อไปถึงวัดนะคะที่เราจะนำพระบรมฉายาลักษณ์ไป ประดิษฐานไว้เดี๋ยวย่านกจะส่งภาพไปให้ชมอีกครั้งหนึ่งนะคะขอบพระคุณขอบพระคุณทุกท่านค่ะขอบพระคุณหมวกขอบพระคุณ เครื่องดื่มนี้ขอบพระคุณปัจจัยทุกบาททุกสตางค์นะคะขอบคุณค่ะ
แล้วนกมาทำอะไร
ย่านกสอยมะม่วงปู
หาไม้อะไรมาสอยแปลก
ปูอันนี้ย่านกก็เล่าให้ เอฟ ซี ฟังว่า ไม้เนี่ย จะเป็นไม้ที่เปลี่ยนหลอดไฟปู เนี่ยค่ะ
ๆให้มาเปลี่ยนมะม่วงเลยมันเปลี่ยนได้ไหม
เป็นไม้ที่เปลี่ยนหลอดไฟปู
มะม่วงมันเปลี่ยนได้มันหลอดไฟไหม
<laughs> นี่ค่ะ
สอยแล้วสอยเลยไม่ใช่เลย
<laughs> นี่ไงปู ย่านกก็เอามาสอยมะม่วง <laughs> ก็คือหมายความว่าเวลาหลอดไฟเราเสีย อันนี้เขาก็จะจะจะหดได้ยืดได้นะคะปู่ โอ้ยไม่มีแรง มันจะหดได้ยืดได้ <laughs> เนี่ยค่ะ มันจะหดอย่างเงี้ยค่ะ มันจะมีตัวล็อกอย่างนี้ นี่พอพอตัดต่ำๆเราก็ทำต่ำๆอย่างเงี้ยได้ สมมุติหลอดไฟเราอยู่อย่างเงี้ย แล้วก็ใส่หมุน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  หมุนใส่หลอดไฟนะคะ หมุนอย่างเงี้ยค่ะถอดออกอันที่เสีย แล้วก็เอาเอาหลอดที่ดีๆใส่ไป แล้วเราก็หมุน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  หมุนใส่เหมือนเดิมอะค่ะ หมุนใส่เข้าไปเงี้ยค่ะ ใส่หลอดเข้าไปนะคะเนี่ยมันยืดได้ค่ะ เอฟ ซี สมมุติถ้ามันยาวๆอย่างเงี้ยค่ะ เราก็สามารถยืดเขาได้อย่างเงี้ย ยืดแล้วเขาก็มีตัวล็อกของเขาอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ ถ้าไฟสูงๆนะคะ เราก็สามารถ อย่างนี้ได้ เป็นอย่างนี้ได้ ประโยชน์หลายอย่างค่ะ เอฟ ซี <laughs> ก็เลยเอามาสอยมะม่วง <laughs> นี่แหละค่ะคือประโยชน์
ถอยให้เรียบร้อยแล้วหญ้าในสามลูกโต สามลูกก็โต
ใส่ได้หมดเลย เอาลูกสูงๆก่อนปู ลูกสูงๆก่อนเลย ปู่ กิ่งมันเหนียวปู่ต้องมาแล้วแหละ ปู่ย่าเปิดปีน้ำน้อย ขนุน <laughs> ขนุนสีจำปาแคะค่ะ เขาเรียกว่าทองจำปาแคะค่ะ เอฟ ซี เขาจะต้นเตี้ยแค่นี้แหละค่ะ แค่หัวเข่าก็มีลูกแล้วค่ะ เอฟ ซี เนี่ยค่ะ ทองจำปาแคะ ลูก พอดีพอดีอิ่มค่ะ อันนี้ มะม่วงเขียวใหญ่ค่ะ เอฟ ซี มะม่วงเขียวใหญ่ ลูกเขาจะใหญ่มากนะคะ เอฟ ซี เขากระดกอยู่นะคะ มะม่วงเขียวใหญ่ นั่นแหละค่ะ ดก เยอะเลยค่ะ ลงดินนะคะ เอฟ ซี ได้ เขาหลบอยู่หลังบ้านก็หนีลมได้ หนีลมเมื่อคืนนี้พอได้ค่ะ เอฟ ซี ยังเหลือหลายลูกอยู่ค่ะ เอฟ ซี ปู่จะทำอะไรคะ
ขนุน
นี่เครื่องมือปู่เหรอคะ อืม
ย่านกว่าปู่ทำอะไร
ยังไม่รู้เลยค่ะ เห็นปู่ทำอย่างนี้ ก็เลยงงๆอยู่ ว่าปู่จะทำอะไร
ขนมขนุน
ค่ะ เอฟ ซี ครับปู่ก็ทำเอาลอกนะคะ ลอกเชือกขึ้นไปแล้วก็ ดึงถังขึ้นไปรองที่
ทำยังไง
ลูกขนุนนะคะแล้วเพื่อจะตัดขนุนให้ร่วงลงมา
ยังไงยังไงยังไง
แล้วก็นำเอ่อลอกสาวเอาถังนะคะ
อ๋อ เอาเชือกไป
ที่ใส่ขนุนนะลงมา แต่ว่า ขนุนใหญ่กว่ากระถังค่ะที่กระถังยี่สิบลิตรนะคะ
เอาเชือกขึ้นไป อ๋อทำเป็นลอกเหรอคะปู่
ไม่สามารถจะประคองจะใส่ขนุนได้นะคะ
อ๋อ
ยานกก็ยืนลุ้นนะคะ
อ๋อ
ก็ปกติแล้วก็จะใส่ใส่ทั่วไปได้นะคะ ถ้าหากว่าไซส์เขาเล็กๆนะคะ นี่
ปู่แล้วมันจะรับลูกขนุนไหวเหรอคะ
<laughs> ขนาดถังยี่สิบลิตรค่ะ เอฟ ซี ยังใส่ไม่ได้เลยค่ะลูกใหญ่
ขนุนมันใหญ่กว่าถังอีกครับปู่
ยานกอุ้มไม่ไหวอะค่ะ น้ำหนักมากเลย คาดว่าลูกนี้ประมาณเกือบสามสิบกิโลอะค่ะ เอฟ ซี ลูกเขาใหญ่มากทีเดียว ต้นนี้เขาจะลูกใหญ่ทุกปีอะค่ะ เอฟ ซี ก็ ถ้าหากว่าคนร่างกายไม่แข็งแรงอุ้มไม่ไหวค่ะ
ปู่ลูก
ลูกเขาใหญ่มาก
ลูกขนุนมันใหญ่กว่าถัง
<laughs> ลุ้นปู่นะคะ เอฟ ซี ลุ้นว่าจะได้ไหม
<laughs> ถังมันเล็ก
ร่วงค่ะ ร่วงลงมาได้แต่ว่า
แค่พยุงเฉยๆค่ะปู่
เขาไม่ลงในถังค่ะเพราะว่าเขาใหญ่กว่าถังพอใส่พอตัดเชือกแล้วเลื่อยแล้วลงถังปุ๊บเขาก็คว่ำลงเลยเพราะว่าถังไม่สามารถที่
ปู่มองแล้วว่ามันจะ
ถังยี่สิบลิตรมันน้อยกว่า
จะรับน้ำหนักแล้วก็ประคองได้อะค่ะ เอฟ ซี แต่ว่าถ้าหากว่าเป็น
มันน้อยกว่า ลูกขนุนนะคะปู่
ขนุนลูกเล็กทั่วไปนะคะก็สามารถที่จะทำลอกขึ้นไปแบบที่ปู่ทำได้นะคะ
ปู่ต้องปล่อยเชือกก่อนค่ะ
แล้วก็เลื่อยเลื่อยแล้วเขาก็จะร่วงลงใส่ถังแล้วก็เราก็ใช้ลอกดึงลงมาได้อะค่ะ
หย่อนเชือกก่อนค่ะ
เอฟ ซี
ไหน
ปู่
เพราะว่าหลังจากที่เอาลูกนี้ลง
อ่า เห็นไหมได้
เห็น
ปู่ก็เอาไปลงหลายๆต้นนะคะเรา
พอดี
ได้เฉพาะ
ก็
พูด
ไม่ได้ถ่ายคลิปให้ดูนะคะก็
ได้เฉพาะตูดลูกขนุน
คือเอาคลิปที่ ที่พอที่จะชัดเจนมาให้
อ้าว
เอฟ ซี ได้ดูว่าสามารถที่จะใช้เชือกเป็นลอกขึ้นมาแล้วก็สามารถที่จะสอยได้นะคะสำหรับ
เลื่อยเลย
ท่านที่มีต้นขนุนนะคะอยู่สูงๆนะคะก็ทำแบบนี้ได้นะคะก็มาเล่าสู่ให้ เอฟ ซี ฟังแล้วก็ลุ้นปู่เพราะว่า
ปู่จะเอาขนุนลงค่ะ
ลูกขนุน
เอฟ ซี
ขาดแล้วนะคะ เอฟ ซี เลื่อยขาดแล้วค่ะแต่ว่า
ขนุนมันใหญ่กว่าถังค่ะ
ขนุนเขา
เอฟซี
ลุ้นดูค่ะลุ้นดูค่ะ เอฟ ซี
มันขาดไปแล้วค่ะปู่ อุ๊ย มาถังก็เอาไม่อยู่ค่ะ เอฟ ซี เอฟ ซี ดูลูกขนุน ลูก ถัง ถัง ถัง
เดี๋ยวไปแก้มือต้นอื่นนะ
ถังมันรับน้ำหนักไม่ไหว
ของมันเล็ก
ถังมันเล็กกว่าลูกขนุน
เดี๋ยวปู่ไปแก้มืออีกต้น
ตีลูกมันใหญ่มาก
ยายเอา
ใส่ถังไม่ได้ค่ะ เอฟ ซี ใส่ถังไม่ได้ ถังยี่สิบลิตรยังใส่ไม่ได้ค่ะ เอฟ ซี ก็ลูกใหญ่มากอะค่ะ ปูกิ้ง ปูกิ้งเอาจากปลากัน ปู่จะอุ้มไหวไหมปู่อุ้มดิ ก็ลูกขนุนใหญ่กว่าตัวย่าดกอีก ไอ้ปู่เอาลงเอาลง ตีลูกใหญ่มาก ย่านกก็อุ้มไม่ไหวค่ะลูกนี้สามสิบกว่าโลเลยค่ะ ถังใส่แค่ก้นถังนะค่ะ เอฟ ซี ปู ขนุนสุก นี่
ค่ะเอฟซีก็ขนุนมีเต็มพื้นที่รอบบ้านสำหรับต้นที่กำลังสอยอยู่นี่นะคะแดงสุริยาต้นแม่เขานะคะ
อ๋อเอาลูก อ่อนๆลงก่อนเหรอ นี่ไง เอาลงเลย
ปีนี้ก็ร้อยร้อยกว่าลูกนะคะ
<laughs> ขว
เอฟ ซี มีร้อยกว่าลูกเลย
จะได้ไหมคะ
แล้วก็ได้รับประทานแล้วนะคะได้ เอาไปฝากเพื่อนร่วมงานนะคะได้แกะได้แจกจ่ายกันแล้วนะคะ ก็ทยอยสุกเรื่อยๆค่ะ เอฟ ซี นี่เขา แตกนะคะแตกผิวแตก
นี่ ลงแล้วค่ะ
คาต้นเลยนะคะ ก็เอาลงมาวันนี้ก็ได้ลงได้หลายลูกอะค่ะ
นู่นนะคะ
เอฟ ซี เพราะว่าเป็นขนุนที่หวานกรอบแล้วก็อร่อยมากๆนะคะ
เอฟซี ยานกบอกขนุน
มีลูกปีที่แล้วร้อยแปดสิบห้าลูกค่ะ
ขนุนเป็นร้อยลูกค่ะเอฟซี
ปีนี้ก็ร้อยกว่าลูกเหมือนกันนะคะ เอฟ ซี
นั่นนะคะดกมาก
นะคะก็เป็นขนุนที่
อยู่บนลูกใหญ่นู่นน่ะปู
สำหรับย่านกนะคะ เอฟซี ที่หวานกรอบแล้วก็อร่อยมากๆเลยค่ะ
นู่นน่ะลูกใหญ่ค่ะ ลงด้วย
เอฟ ซี ก็มาเล่าสู่ให้ เอฟ ซี ได้ได้ฟังกันนะคะ ว่า
<laughs> ขนุน
วันนี้เป็นวันของขนุนจริงๆนะคะ
ขนุนแตก <laughs> มันแตกอยู่บนต้นแล้วใช่ไหมคะ
ย่านกก็เลยเอามาให้ชมมาค่ะ เอฟ ซี
แดงสุริยาค่ะ เอฟ ซี เนี่ยค่ะ เนื้อแดงเลยค่ะ <laughs> ฝาก วันนี้ วันนี้เป็นวันขนุนค่ะปู่ <laughs> ปู่ ปู่ขนแต่ขนุนค่ะ เอฟ ซี วันนี้ <laughs> ขนขนุนอย่างเดียวเลยปู่เนี่ยค่ะ
ค่ะย่านกก็ต้องขอกราบขอบพระคุณ เอฟ ซี ทุกท่านเป็นอย่างสูงนะคะที่กรุณากดติดตาม
ชีค่ะลิ้นจี่ย่านกกำลังติดลูกเต็มต้นเลยค่ะ
ช่องแม่นกน้อยบ้านไร่ภูหลวงก็ขอให้ เอฟซี
นี่ค่ะปู่
มีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงนะคะจิตใจที่สดชื่นแจ่มใสทุกท่านเลยนะคะ
เป็นร้อยๆพวงอยู่บนต้นเลยค่ะปู่
เฮงเฮงรวยรวยปังปังทุกท่านเลยนะคะสำหรับคลิปนี้ย่านกก็ต้องขอกราบขอบพระคุณทุกท่านเป็นอย่างสูงเราพบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะคะ
ดกค่ะ นี่ค่ะต้อง ทางนี้ค่ะปู่ ย่างเห็นไม่ได้บ้านหมุนค่ะ นี่ค่ะปู่
กราบขอบพระคุณค่ะ สวัสดีนะคะ บ๊ายบายค่
ปู่ยืนไว้ตรงนี้ค่ะ
ะ
เนี่ยค่ะ เดี๋ยวถ้าปู่มามองทางนี้ก็ได้ เนี่ยค่ะปู่ ปู่นี่ ลิ้นจี่ ลิ้นจี่อยู่ระเบียงหน้าบ้านย่านก คู่กับต้นจำปี คู่กับต้นเหลืองปีดียธรปู่เห็นไหมคะ ต้นลีลาวดีขาวพวง เหลืองปีดียธรต้นจำปี <laughs> อยู่ระเบียงหน้าบ้านย่านกหมดเลยค่ะ <laughs> ทุกอย่าง
ย่าย่าว่าไม้อะไรนะ
ค่ะ
ไม้ดอก
ไม้ดอกค่ะ
อันนี้ไม้
อันนี้ไม้แดก <laughs> ไม้ดอกไม้ประดับไม้ประเดก <laughs> ปู่ค่ะ <laughs> วันนี้ปีนี้เราจะได้กินลิ้นจี่เป็นร้อยร้อยพวงเลยค่ะปู่ ลิ้นจี่แล้วออกลูกเต็มเลยค่ะ